สวัสดีครับผมกับพวกผมอีกครั้งนะครับกับผม newzkung กับการ review เกม Hitman Blood and Money นะครับ ก็ก่อนที่จะได้เล่นเกม Hitman Absolution กัน ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ผมก็เลยมา review เกมนี้กันก่อน เป็นการเซิร์ฟเซิร์ฟกันก่อนเซิร์ฟมือกันเพราะคิดถึงเกมนี้มากๆเลยหลังจากที่ดู trailer แล้วก็ดูเอ่อพวก review เกมไม่ใช่ review ดิเป็นการเป็นตัวอย่างว่าอาวุธต่างๆ การฆ่าว่าฆ่าได้กี่แบบอะไรได้บ้างปลอมตัวเป็นอะไรได้บ้าง สุดยอดเลยปลอมตัวเป็นเห็นในคลิปมีปลอมตัวเป็น ไอ้นักรบญี่ปุ่นด้วยนักรบจีนอะไรอย่างที่ใส่เสื้อเกราะด้วยมันสุดยอดมากๆเลย ก็เลยกลับมาเล่นเกมนี้กัน ซึ่งผมก็เคยไม่ไม่เคย cast เกมนี้มาก่อนแต่เคยเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งจบ expert ไปด้วย ไม่จบอ่ะจริงๆอ่ะจริงๆก็ติดตามสุดท้ายที่ที่ที่นอนลงศพแล้วก็ตื่นขึ้นมา โดนยิงตายห่าเลยขนาดเอาไปโล่แล้วเนี่ย โอเค ก็ได้ลองสร้าง character มาหลายรอบมากแล้ว เนี่ยสองชื่อแล้ว แต่แม่งอาจได้มีปัญหาเยอะแยะมากมาย ซึ่งตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่เพราะว่าเห็นไหมว่ากระตุกมากๆเลย ก็ช่างแม่งกูสร้างโปรไฟล์ใหม่และคุณซาไม่ใช่ ไอ้เหี้ยและคุณซาไม่ซาและคุณเฉยๆก็ได้ อ่ะเขียนโปรไฟล์ใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่าฮะอ่าฮะ โอเค เราต้องมา start เกมกันเลย ไม่ใช่ลืมไปเขาแล้วอัดมีปัญหาเพราะว่า ไม่ได้เปิด subtitle <laughs> accept โอเค ไป ช่างเรื่องเงินช่างมัน เรามา start เกมกันเลย เราเอา normal นะครับรอบนี้เพราะว่าจะให้ให้ท่านผู้ชมได้สนุกกัน มิฉะนั้นมันจะนานเกินมันจะยากไปหน่อย เอาสั้นๆไอ้เปิดมันน่าจะยาวเพราะว่าอาจจะตายบ่อยอะไรเงี้ยเครียดตัด โอเคไหม มัน normal กันเลยจริงๆอยากเปิดอีกรอบนึงแต่ก็ช่างมัน โอ้ม้าหมุนไม่ใช่ม้าหมุนสุด ไม่ <laughs> ใช่สุดสนุก ชิงช้าสวรรค์โอเคไม่มีอะไรอ้อ ทำไมระเบิดได้ไง ไม่ดูแลกันเลย ไฟดับนี่โอ้โห นี่มันโศกนาฏกรรมเลยนะเนี่ย What the โอ้โอ้ไม่ โอ้ชิงช้าสวรรค์ คือเนี่ยไม่น่าอันตรายแล้วเนี่ยทำไม เป็นอย่างนี้ได้ไง โอ้โศกนาฏกรรม
This just in. Unconfirmed reports of an accident at Southwind Park.
ซับขึ้นแล้วคอยแล้วไม่ได้ขึ้นซับต้อง อัดใหม่อีกรอบหนึ่งมีคนตายสามสิบหกคนในเหตุการณ์น่ากลัวชิงช้าสวรรค์พังลงมาความปลอดภัยที่ไหนกันแน่เนี่ยไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ
Yesterday's amusement park
แล้วอย่างนี้จะ
According
disaster is now up to forty-four.
คนจะไปเล่นได้ไง
Who've ordered the park
อะไรวะ
At least
closed
ครอบครัว
two-thirds of them children.
หนีออกไปแล้ว
pending a full investigation of the park's safety.
ถูกฟ้องร้องให้ปิดสวนสนุก กัน
Authorities report at least thirty deaths and close to one hundred
แล้วก็ คุณโจ
Five years
injured.
ราชา
since the tragedy closed the gates of Southwind Park, but
มิสเตอร์สวิง กิ้งสวิงกิ้งเกี้ยวหมีก็ได้
new evidence
ออก มาทำเหี้ยอะไรอย่าง
Is claiming malicious prosecution and believes he'll be vindicated Every of his forces defending himself from these lawsuits.
ครอบครัวเหยื่อฟ้องร้องไม่พอใจอย่างมาก มิสเตอร์สวิงคิงโดนยึด ทรัพย์ธนาคารยึดทรัพย์อย่างรุนแรง
Defending Southwind Park owner Joe
เอ่อเซาปาเอ่อครอบครัวหนีไปหรือเปล่านะ
and the victims' families have vowed to appeal the decision.
มิสเตอร์สวิงคิงก็เดิน ด้วยเดินทำไมแล้วเดิน มิสเตอร์สวิงคิง walk แล้วจะเอาออกขาทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเลย In loving memory อยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปนะจ๊ะนะจ๊ะเธอนะ รูปใครอันนี้พ่อแน่ๆเลย คงตายในเหตุการณ์สวิงคิงมิสเตอร์สวิงคิงสามหกคนนั่นแน่ๆเลย
Sitting in the dark won't bring him.
นั่งอยู่ในความมืดไม่ช่วยอะไรให้เข้ากับมาหรอกนะที่รัก ไม่สน เอาไงดีวะโทรศัพท์ดีกว่าวะ
I would uh, like to
ฉันอยากจะสั่งฆ่าใครสักคนหน่อยนะวะ เขาก็โทรมาหาคุณผู้หญิง ซึ่งคุณผู้หญิงคนนั้นก็จะโทรมาหาเรา และบอกให้เราจัดการฆ่าอีเฮียนี่นะครับโจเซฟ คาเลนหรือโจหรือมิสเตอร์สวิงกิ้งเกี้ยวหมีนะครับท่าน ขนาดขายยังเท่เลยอ้อ นี่คือพระเอกของเรา Agent สี่สิบเจ็ด นั่นเอง Hello guys เดี๋ยว คุณโลนซ่ากับบาร์โค้ทของเขาและเสื้อสูทสีดำชุดของเขา ซึ่งเขาจะมาทักทายคุณผู้ชมนะครับ Hello guys หันมาหน่อยทีครับ Hello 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 ไปหันมาเลย อ๋อนี่ training frame rate สิบ
This training level will introduce to you the various skills and techniques.
โคตรเท่มาก เลย อะไรก็ช่างมันเมนูทางซ้ายบน
The action menu is displayed in the upper left corner.
เป็นการ action menu ซ้าย ล่างเป็นเอช
The bars in the lower left corner represent
พี กับ alert เตือนว่าเราโดนมองหรือไม่
scoring. The icon in the lower right
หรือมีใครมาใจมายิงเราไหม
displays the currently equipped item.
ขวาล่างคือ อาวุธของเรา ขวาบน คือทิศทาง
The compass displayed in the upper right.
ทิศเหนือใต้ออกตก
Displayed at the top of the screen, the headline will offer suggestions on what to do next.
บน กลางคือ headline ว่า เราจะไปทำอะไรต่อ โอเคช่างมันออฟได้แฟบแหละ โปรแกรมเดียวที่กูทำได้ Hello guys มาทักทายคุณผู้ชมหน่อยครับ Hello Hello หน้าตาไม่พอใจอย่างมากเราต้องรีบวิ่งกันเลยทำเวลากันหน่อย อัดหลายรอบมาก อัดไม่ได้ที รอบนี้ alert สุดๆเลย กูเมื่อกี้กูงงงงมากเลยนะเนี่ย นี่ตื่นแล้ว <laughs> หายง่วงไปทิ้งเลย รู้สึกช่วงนี้ alert ไปวิ alert สุดๆเลย
Welcome to the States, forty-seven.
frame rate เจ็ด walk to the main gate อ่ะ walk ก็
This should be a straightforward operation.
walk ไม่มีก็ได้วะแล้วเนี่ย ไร
We need you to penetrate an abandoned amusement park, locate the owner,
รถขายไอติมนู่นไง อ่านว่าอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก เลย
and take him out.
feeling made for
The target
you เหรอ
is a Joseph Clarence,
เออช่างมันนะครับ
also known as Swing King.
Hello guy เพนิแกนนกพิราบ
An accident involving one of the rides at the park a few years back
ฉันจะ บินบินไป
forced him to close it down.
ไปสู่ ไปสู่
Our client has made a special request
ความมุ่งมั่นไกลโพ้นนะ
that the photograph you have in your possession be the last thing the target sees.
จ๊ะ Walk to the main gate walk ไม่ walk อะลันนันเรา
Mister Clarence has somehow become involved with a narcotics distribution ring, so the park may still have some amusements.
ต้องรีบไป แล้วมึง บ่นเฮียอะไรสักอย่างอะผู้ผู้หญิงที่ บ่น อันนี้เมน ใครใครใครมา ประจำเดือนแถวนี้
Enjoy the ride, forty-seven.
โอ้โหเริ่มบอกเลยเช็ดยากนะเนี่ย รู้ไหม Walk to the main gate อะ walk ก็ walk walk around walk around แล้วไง wait for the guard รออีกานี่ แล้วกายในชื่อกในชื่อการ์ดเหรอสวัสดีการ์ด Hello guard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 
What the fuck you looking at, crackhead?
ดูมองที่อะไรแสบ
I'm here to see
ฉันมาหาคุณโจเซฟคลาเรนนะ
Joseph Clarence.
ใครฟะ
Never heard of him.
โอ้ยกระตุกกระตุก
Mister Swing King?
เอ่อคุณสวิงกิ้งอ่ะ
Oh,
อ๋อ
that sorry ass dickhead.
อ๋อเหรอ แล้วนายชื่ออะไรกันแน่ น่ะ
They call you.
Names are for friends,
ชื่ออะไรเหรอ เอา หูมาฟังใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกให้ฟัง
so I don't need one.
เอออีดำหัวรถหลับไป เห็นดาวใช่ไหมล่ะ นี่แหละข้อหาที่นายตัวดำ คนหัวโล้นต้องห้ามตัวดำใช่ไหมเข้าใจไหม รับต่อไปอ้าวอ๋ออยู่นี่ <laughs> นึกว่าหายไปไหนโอเค Check the photo inventory inventory คลิกขวาแล้วก็ไปที่รูปภาพโอเคนี่คือรูปภาพของเด็กน้อยคนนั้นไม่พีวีกูดูหรอโอเคช่างมันวิ่งไปโคตรช้าเลย Enter the gift shop open the door and close the door ต้องปิด door และใครเห็น door ของเรา โอเคไป door กันเลย Distract the guard ทำให้การ์ด ทำให้การ์ดรบกวนการ์ดโอเค หยิบเหรียญขึ้นมาและปาไปสู่ความเบื้องบางอันไกลโพ้น
You know shit, nigga. Divorce lawyers ain't gonna prosecute your lonely black ass.
<laughs> ไอ้เหี้ยสนใจกูบ้างแด่
Divorce lawyers don't do shit but fuck a brother over till his kids run off.
หนึ่ง บาทไปแล้วนะเว้ย สองบาท
Oh,
ค่าจ้างกูกี่บาทเดี๋ยวก็การกูสิบบาทเยี่ยมได้
Just check it out.
นั่นไรอ่ะ เฮ้ยเอาเฮีย ไม่ไปอ่ะเดี๋ยวก็เห็นกูดิ
Looks okay.
นั่นไร เหรียญบาทหนึ่งไม่สนใจอ่ะมันแค่สองบาทเดี๋ยวต้องสามบาทใช่ไหม
Whatever, man.
ไอ้ศาสตร์ไม่มองกูเลย อย่างนี้มันก็เห็นกูดิ อ่ะสี่บาทแล้วนะค่าจ้างกูสิบบาท ค่าจ้างกูสิบบาทเองอ้าวสัตว์ตกอยู่ตรงนี้ อ่ะห้าบาทก็ห้าบาท ห้าบาท ยี่ห้า ไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย โอ้ยหกบาทแล้วนะ ขาดทุนยับเลยนะเนี่ย
Nah, man, he's too stupid to be a cop.
หกบาท
Motherfucking lawyer ain't much better than
พ่อมึงตาย เจ็ดบาท
all the motherfuckers.
พระเจ้าช่วยกล้วย ทอด
Don't you know shit, nigga?
เจ็ดบาทแล้วนะ
Check it out. What the fuck was that?
นั่นไรเดินลงไปเลย โอเค เจ็ดบาทนะครับเหลือเหลือกำไรแค่สามบาท เจริญพรโยมวิ่งวิ่งลันดาวต้องรีบวิ่งไปทางสว่าง ไอ้จ้า Enter the theater เข้าไปเลยเข้าไปในโรงหนังโรงละคร ฆ่าแก๊งสเตอร์ฆ่าอี
Sure. Whatever you want.
อีฮานี่โอ้ hello guy เดวิล นายอย่าบอกใครนะว่าเราจะฆ่ามัน เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้
But it's good.
Walk around going around แล้วตอนนั้นก็หยิบ หยิบที่รัดคอมา Walk around and รัดคอมันรัดคอมันเอื้อเอาไม่รัดคอแล้ว
Help! Help me!
ช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยช่วยพ่อมึงเดี๋ยวกูยิงแสกหน้าเลยแสด
Help!
อย่าฆ่าใครที่ไม่เกี่ยวข้องนะอ่าไปเก็บปืนแล้วก็ปีนขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คนไหนทำงานทำงานกับเรานะเงียบไว้อย่าให้อย่าให้ใครรู้อย่าให้ใครรู้ เดี๋ยวเดี๋ยว guys มันจะบ่นเฮียอะไรเดี๋ยวกูยิงแสกหน้าเลยแสดกระโดดขึ้นไป เอากำ <laughs> ค่อยๆไปมากเลยมึง jump โอเคเยี่ยม ข้ามระเบียงไป Walk around เดินช้าๆ clear the next room door clear the next door clear the room next door ให้ทำความสะอาดกระดอตัวเองที่ห้องต่อไป โอเค ออกแล้ว Pick lock ด็อกก่อน Hello guys หนึ่งนัดสองนัด เยี่ยม bye bye กด R เพื่อเปลี่ยนกระสุน อ่า ไงต่อ disposure อ่า <laughs> สองนิ้ว มือเป็นไรสองนิ้วกูรอก ไม่ใช่ละ That body ลากเข้ามา Dispose of two gangster เก็บศพอีกสองตัวนี้ ไป เมนไหลนายรู้ไหมในเสือนายเมนไหลเต็มพื้นเลย โอ้โห โอ้โหท่าอย่างเท่อะเอาเดี๋ยวเดี๋ยว มันรักมากเลย โอ้โห มือมึงมีไปข้างหนึ่งเลย เยี่ยมเลยเพ่ Let's go guys. Depose to gangster. Open the lid and depose body. Bye bye. Close the lid and hide in the chest. หยิบ shotgun มา แล้วเข้าไปแอบใน เดี๋ยวมีมีดได้ไหม Kitchen knife เอาเฮีย เอาเฮียกูกดผิด โอ้ช่างมัน Search เอาคีย์การ์ดไป แล้วก็สูตร chemistry เอาหยิบสูตรขึ้นมา จริงๆกูต้องฆ่าได้มีใช่ไหม ช่างแม่งอะ เอาอ๋อเออใช่ Enter Andrium Use key card Open the door with key card โอเค ตรงนี้ขอ save ก่อนวันหนึ่งนะครับ เข้าได้แล้วมันผิดพลาดนิดหน่อย ตรงนี้โดนมันก็ใส่สูตรมาแล้วทำไมโดนมันโดนยิงก็ไม่รู้ โอเค เราต้องไม่วิ่งใช่ไหม ไม่รู้ลองลองดูกันดีกว่า โอเค walk around ค่อยๆเดินไป หัวกูก็เปลี่ยนทรงไอ้เหี้ยชิบหายละ โอเค ลืมซ่อนศพใช่ไหม เดี๋ยวกันนะ Dead of the Showman yes เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ มันเห็นเราเลยสักอย่างแน่ๆเลย กูทำผิดอะรู้แล้ว <laughs> แต่เรา save ไม่ทัน ที่จริงเมื่อกี้มันต้องต้องไม่ยิงใช่ไหมต้องฆ่าเงียบๆหรือไงสักอย่างนี่แหละ อ๋อ พอดีมัน <laughs> อะไรไปหน่อย เร็วไปหน่อย แต่ช่างมัน เราต้องลาก body มาก่อน เดี๋ยวมันเห็นว่าเราเราฆ่ามันแล้ว ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน โอเค use key card ใหม่ ไม่ได้ก็เตรียมยิงนะครับ Continue along the way โอเคได้ละไม่เห็นศพเราค่อยๆเดินไปหวัดดีโลนมึงก็โลนแต่มึงหดตัวดำไม่สงสัยใช่ไหมเยี่ยมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้คือมันเห็นศพมันเลยยิงเรา Hello guys Hello four guys เดี๋ยวเดินเลย โอเคค่อยๆเดินไปวิ่งเถอะ เสียเวลาแล้วก็หยิบปืนขึ้นมาใครวางปืนทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็เอาปืนใส่ไปในใส่ไปในในในถาดอะไรสักอย่างคุกกี้คาราเมลแมคเคียโตเฮียอะไรกัน ช่างแม่ง Enter the control room ไปที่ห้อง control กันเลยทำเวลากันหน่อยเสียเวลามามากแล้ว Hello guys หัว เมง
Gotta check you, white bread.
ขอตรวจกระดอกันหน่อยนะ มึงหน่อยนะ อันนี้เครื่องตรวจดอดอโอ้ดอสาดนี่นะเชิญ เลย
All right, you cool.
คนหัวขาวก็ดอสาดใช่เลย แต่หัวดำดอเฮียนะ ไม่ใช่นะ <laughs> โอเค แล้วก็วางกล่องเคี้ยวลง วางพิงเกิลลง ผมเรียกพิงเกิลว่ากล่องเคี้ยว
I can get the money, sweetie.
ฉัน
It's as good as mine already.
ฉันเอาเงินมาได้นะจ๊ะ ที่รัก
Mister Spook's got it.
ถึงแล้วเราจะเปิดสวนสนุกกัน
We'll open the park.
ใหม่
It'll be like old times.
ใช้เวลาที่พวกเขาลืมกันไป แล้วเชื่อฉัน
No, no, just a few more days.
เถอะ เธอต้อง
You gotta believe me.
เธอต้องเชื่อฉันนะที่รักเฉอ
Don't say that, sunshine.
อย่า ทำอะไรอย่าพูดอย่าง
Mister Spook's gonna come through, baby.
นั้นสิที่รัก
He's good for the money.
ยังไง ถ้าเขาเอาเงินไป เรื่องทุกอย่างก็จะจบอีนี่เฮียมากเลย
I won't sign the papers. I won't. You gotta give me one more chance. You gotta.
ฉันจะเซ็นสัญญาและไม่เซ็นสัญญา
Syndicate?
ขอโอกาสครั้งหนึ่งเฮ้ยฮัลโหลที่รักที่รัก
Sunshine? Hello?
ที่รักวางสายไปแล้วเออที่รักเบ้าหัวเขาเถิกหรือไงทำไมถึงไม่ยอม ไม่ใช่หัวมึงเถิกหรอกอีแสบ Get on the top of the elevator ไปที่สูงสุดของ elevator แล้วก็ใช้ Fiberware ค่ายการนี่ โอเค Fiberware ลิฟต์เป็นเฮียอะไรวะ ดึงแม่งเลยเสร็จ โอ้ลิฟต์เป็นเฮียนี่เองเอออีโลนดำหลับไปโลนว่ะโลนใช่โลนจริงด้วย มีมาใบบัดดีด้วย <laughs> มองไม่ทันอีกกรรม โอเค ช่างมัน Disable the power box ทำลายกล่องทำลายปิดไฟช่วยชาตินะไอ้หนู มองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนนนะจ๊ะ แล้วก็ปิดไฟ Sneak to the factory sneak around ค่อยๆไป เดินไป แล้วมึงก็เดินชนกัน <laughs> ไม่เดินไม่ชนกัน เดินสวนกัน แต่เสือกล้มด้วย <laughs> เมื่อกี้ไม่ชนกันแน่ๆเห็นปะเห็นปะมันเหมือนเดินไปซ้ายขวา นั่นแหละถูกแล้วแต่มันไม่เดินเสือกเหมือนมือชนกันมือเกี่ยวกัน ไปที่ toilet เข้าห้องน้ำไปปวดฉี่หรือไง หรืออยากแฟบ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  Open the door use gangster and shield โอ้นายแฟบอยู่ใช่ไหม Hello guys
Like they say,
อย่างที่เขา บอกการแฟบในห้องน้ำเป็นสิ่ง
long as they come,
ที่สุดยอดมากเลย
long as they get. I don't want to die, man.
ไม่จริงอ่ะต้องแฟบ ต้องดูหนังโป๊ด้วยต้องแฟบได้
Don't kill me.
Clear the room Clear the door ต้องหัวสาด door แล้วอีดอเหม็นอีดอเหม็นอีดอเหม็นดอเหม็นดอเหม็นอ่ะเหี้ยยิงไม่โดน นี่แน่ดอเหม็นตายหมด ปีนบันไดขึ้นไปอ่า bye bye ยิงจุดแม่งทีหนึ่ง ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ ติดตามชมนะครับไม่ใช่ปีนขึ้นได้ขึ้นไป climb the ladder ตึบตึบตึบ and and go เอ้ย อะไรวะ เฮ้ย ชิบหายมีคนยังไม่ตาย ไอ้เหี้ยมันถึงยังวะ โหนึกว่าตายแล้วโดเซ็งเบย กำโทษ เป็นกระสุนนิด นึง
It's, uh, it's been a while now, uh, Scoop,
<coughs> เอ อ ช่วยอะไรหน่อยได้ไหมฉันวีเวอร์
and I was just wondering uh, where we were on the whole money thing.
ฉันอยู่ในช่วงที่ต้องการเงินมากๆเลยอะไร
Were you? Yeah, see, the thing is, if you remember, you know, what
กัน จริงเหรอ จำได้ ไหม
we agreed to was it'd just be a short while and you'd pay in cash.
วี เวอร์เอ่อ พวกเราอยากได้เงินเหมือนกัน เราต้องทำวางแผนทุกอย่างเพื่อ
Uh,
ได้ขึ้นมา
I know that what depression was you are
ฉันรู้นะ ว่า ถ้วยรางวัลนี่มัน สวยงามมากนะ
be, but
อยากได้ใช่ไหม ล่ะฉันไม่ให้หรอกนะ
deal is a deal, and I was hoping, you know, maybe you could just pay what
นี่เป็นรางวัลที่ ฉัน ฆ่าคน สามหกคนแน่ๆ
we agreed on,
เห็นไหมได้รางวัล
even though you've been here for
ชิงช้า สวรรค์ทองคำเนี่ยฆ่าคนได้ทั้งสามหกคิวอ่ะเก็บคิวด้วย
heck, more than twice as long as we agreed to, but, but just pay the original amount and move on.
เจ๋งใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวทำ อย่างนี้ไม่ได้หรอกสามหกคนแน่ ฉันทำอีกครั้งก็ได้นะเดี๋ยวเรา
Not right away necessarily, but,
สนุกเปิดอีกทีหนึ่งแล้วฉันจะฆ่า คนสี่สิบคนเลยคราวนี้เอาห้าสิบก็ได้
you know,
เชื่อฉันเถอะมะ
I'd appreciate it.
ฉันจะได้ถ้วยแพลตินัมเลยนะถ้วยแพลตินัมอ่ะรู้ใช่ไหม
No.
เข้าใจใช่ไหมล่ะ แพลตินัมเอาไม่อ่ะ เอากำ ไม่ถ้วยทองของฉันอย่าบอกนะถ้วยทองของฉัน ไม่สามหกคนของฉันเก็บสถิติโอ้ย โอ้ยหกสิบกูทำมาแล้ว เดี๋ยวกระจอก อันนะโอเคช่างมันไปต่อกันด้วย Space Bar หยิบ sniper sniper ขึ้นมาคลิกขวาแล้วไปที่ สุด sniper กันเถอะ Open Sesame แล้วก็กด X สองมันเลยกูหาตั้งนานนะเนี่ย เล่นไปสิบรอบก็หาเจอไม่ใช่ละรอบเดียวแหละ ยิงมันยิงสิยิงสิเพื่อนอ้าหลับไปหนึ่งตัว จำได้อยู่แถวนี้ตัวหนึ่ง จำได้แต่หาไม่เจอ นั่นไงเจอแล้ว one two three four five I love you โอ้โดนขาอีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่งไอ้เหี้ยเมาส์กันยากจัง อ่าตายยังวะ ช่างแม่งอะ <laughs> หลับหมดแล้วโอเค go outside ทิ้งตกในสภาวะทิ้งปืนเลยแล้วก็ไป ทำเวลากันหน่อย open the door and close the door and open the door and close the door <laughs> ไม่ใช่แล้วแล้วก็ความดาวเดนไป สไลด์หนอนลงไปในท่อเลยสไลด์เลยวิวเอาเฮียกดผิดเอาไหมครับสไลด์เลยสไลด์เลยวิวโอ้ย เอาเฮียติดโอ้ ไม่สไลด์เท่ๆวะปีนลงเอง อ๋อเซ็งเบยเซ็งเบย แม่เจ้า โลนซากรู ฆ่าคนหนึ่งเลือดเย็นแต่ปีนค่อยๆปีนปีนท่อลงมา อยากแบบปีนแบบ ซูเปอร์ฮีโร่อะไรก็ไม่ได้ เซ็งเบยนี่อะไรกล่องที่อะไร Find the door ไปหากระดอของอ๋อศพหายไปไหนวะ นี่กูยิงคนเมื่อกี้นี่หายยิงตรงไหนวะโอ้ช่างแม่งนะครับไปต่อกันด้วย หาประตูออฟฟิศนี่ออฟฟิศอยู่นี่ไง Open the door and close the door Pick up the syringe หยิบหยิบ syringe ขึ้นมา เดินขึ้นบันไดไป Walk upstairs คอยเดินขึ้นไปเห็นชายไรใส่แว่นอยู่
Yeah,
แล้วไง ต่อ
fine looking bitch like you don't need no fancy wrapping, do she?
นี่อะไร ไอ้หนูยังไง
Depends who's unwrapping me.
จะข่มขืนฉันเหรอ
God damn, girl.
แน่นอน จ้ะที่รัก
I'd have your fine ass unwrapped before you could say,
ฉันจะราดเนย ลงไปในตัว เธอแล้วก็ เลียไปช่วยเลย
who that handsome stud untie my ribbon?
รับรองอร่อยเหาะแน่ๆเลย เอาเหี้ยชิบหายยิงผิดตัวเอ้ย <laughs> ฉีดผิดตัวโอเคช่างมันนั่นกูหยิบปืนฆ่าเลย ช่วยฉันด้วย ทำไรจ๊ะ อะไร ไหนส่งเกงในไหนโอ้ เสียงสีอะไรจ๊ะน้องสีขาวจ๊ะ มาเรามาไปปี้กัน มา ได้ข่าวว่าจะลาดแยมลงไปในตัวแล้วเริ่มเรียกใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม pick up ปืนก่อน แล้วก็ลาก body มา ไม่ใช่มึงกูไม่เอามึงมึงดำ ลงไปเลย ลงไป มองซะเส้นทางสู่นรกของมึง โอ้ ช้าจังเลยโอ้ bye bye โอเคเรามาต่อกันเลยจ้าที่รักจ้า มา อาขางั้นแหละจ้า อย่างนั้นแหละฉีกขา เป็นรูปตัว เอ็ม ขยับขาเป็นรูปตัว เอ็ม เออถึงห้องซ่อมแล้วเยี่ยมช่างแม่งเถอะ หมดอารมณ์ละ กูขี้เกียจดูอะไรด้วย หรือจะดูดีวะ อ่ะดูก็ดูวะ มาเข้ามา Hello guys มองเหี้ยอะไรอ๋อ ไม่เห็นกูหรอก อ่ะรูป อะไรของมึงเนี่ยมึงไม่เห็นกูเหรอเอารูปมาให้ดูแล้ว อะไรวะเซ็งไป อ๋อเราจะเอารูปมาให้ดู แม่ง <laughs> ช่างแม่งก็ได้วะ โอเคเรามาต่อกันเลย อ๋อนั่งวิ่งหนีออกไปเราฆ่าทุกคนตายห่าหมดแล้ว จามาล่าโกไปออกได้วะเออ ออกจากออฟฟิศแล้วก็ say hello to ม้าหมุนจริง <laughs> เมื่อกี้มันไม่ใช่ม้าหมุนเมื่อกี้มัน โอ้ลืมไปหยิบระเบิดก่อนเดี๋ยวกูข้าม เดี๋ยวกูจำไม่ได้โอเค หยิบระเบิดไปเยี่ยม โอเคเมื่อกี้เราพูดถึงรัฐวันนี่ไม่ใช่ม้าหมุนนี่โอเค walk around continue along the walkway เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเดินไปได้เลยโอเค แล้วก็ปีนกลับไปเข้าไปผ่านหน้าต่าง to the door to the double door ที่ไป ข้ามไปเลย โอเค วางบอมไว้ที่วิ่ง แล้วกายแต่ชีวิตใช่ไหมล่ะ ดูแล้วน่าจะใช่นะเนี่ย
Got an intruder, Scoop.
Place bomb
Some motherfucker busted in on Jay-Z's watch.
จากนั้น หยิบ
You know,
หยิบหยิบ หยิบไอเฮียนี้ขึ้นมา detonator
I don't like uninvited guests. I was gonna bust a cap,
บอกเรา
but I
คลิก
what you said about playing cool, yo.
bye bye เออเอาเชี่ยไม่ตายสัน เอาละมา อะไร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  อะไรทางขาทำไมไม่ใช่จะไม่ไม่ต้องการมึงเอาปืนกระสุนหมดอีกกำ มาขอสัตว์ใจแม่งเลย อืมทำอะไรกางขาทำไมยิงกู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 ทำไมยิงทำไมอะทำไมอะ เออตรงนี้แหละตรงดำๆอย่างเงี้ยสเปคกูเลยไม่ใช่สเปคกู ช่างมันเถอะ bye bye ครับ ขอบคุณที่ติดตามชม part นี้นะครับ พบกับผม newzkung ได้ใหม่โอกาสหน้าสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับแต่ก่อนอื่นขอ save ก่อน ไม่ใช่ขอจบ ให้สุดๆก่อนนะครับ The Eraser นักลบลบทุกอย่าง <laughs> ให้หายไปในกับตาโอเค แล้วอีนี่ก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ครับตัวร้ายที่สุดของภาคนี้ ชื่อ อะไรสักอย่าง ที่สองที่สามเป็นตัวก๊อปปี้สักอย่างสวิงคิงถูกลอบฆ่าสังหาร ลอบสังหารไม่ใช่ลอบสังหารเลย <laughs> โดนฆ่ารวดเร็วเลยโอเค guys พบกันใหม่กับผม newzkung โอกาสหน้าสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย